กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคครับในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะฮะเรียกว่าให้อาหารทางใบ
ครับ
นะครับกับการป้องกันแมลงต่างๆ หรือแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆ ที่จะเข้าไปทำลายในส่วนของไร่นาของเรา ในเรื่องของการทำนาแบบอินทรีย์นะครับอย่างผู้ใหญ่ก็มีเทคนิคเช่นเดียวกัน
ครับผม
ผมมาถึงผมเห็นว่ามีขึงตะข่ายด้วยล้อมรอบนาทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับอันนี้ช่วยในเรื่องของการอะไรบ้าง
เพียหางยาวคือหนู
พี่หางยาว หนูนี่นะ
หนูตัวร้ายเลยครับ
หนูนี่มันเข้ามาทำลายนาข้าวเรายังไงบ้าง
น้ำแห้งกัดหมดเลย ถ้าไม่มีการล้อมการวางแผนเนี่ยกัดหมด ครับ
ลงไปคือไงพังเลย
พังเลยกัดไปเรื่อยกัดไปเรื่อย
หมดแปลงเลย
ครับ
นะครับถ้าเกิดมันมีแมลงขึ้นมาอย่างนี้กันได้เฉพาะหนู
ครับ
ถ้าเป็นแมลงขึ้นมาต้องถามพี่เอก มีแมลงเราทำยังไง
แมลงปกติแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดในแปลงอินทรีย์เนี่ยครับ
ครับ
จะสังเกตเมื่อกี้พี่ไปสังเกตมาเลยนะพวกแมลงศัตรูพืชแมลงศัตรูพืชก็มีนะครับ
ครับ
มีหนอนกัดใบก็มีนะครับ เพลี้ยเนี่ยอาจจะเห็นยังนิดหน่อยอยู่นะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือมันมีแมลงที่ช่วยป้องกันแมลงด้วยกัน การป้องกันแมลงด้วยชีววิธี
คือแมลงดีกับแมลงไม่ดีมันอยู่ร่วมกันนี่นะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเมื่อกี้
อืม
อ่าฮะ
พี่เห็นเลยแมลงเต่าทองมาแล้ว
ครับ อ่าฮะ
พวกนี้มันจะคอยจัดการตัวอ่อนของเพลี้ย จะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยประหยัดเรื่องนี้ไปเยอะนะครับแล้วมันก็ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยเราไม่ต้องมาต้องปิดจมูกเดินฉีดยา
ครับผม เราใช้เคมีฉีดลวดเลยข้ามทั้งแมงดีแมงไม่ดีได้ไหม
โอ้มันก็ยากเพราะว่าสำคัญก็คือไอ้แมงดีเนี่ยมันจะไปนาน
ฮะ อ่าฮะ
ส่วนไอ้แมงไม่ดีเนี่ยมาทุกปี
อ๋อคือของดีเนี่ยหายาก
ใช่
เราจะฆ่าแมลงดีทำไมความหมายคืออย่างนั้นใช่ไหม
โอ้ย เรียกว่าเมื่อกี้พี่เห็นแมลงเต่าทองที่เป็นตัวป้องกันโรคไอ้ป้องกันแมลงด้วยกันเนี่ยพี่เรียกให้มาดูเลย
ครับ คือดีใจเลยว่าเห็นเนี่ย
เอ้ยเห็นยังมีอยู่ฮะ เพราะว่าพี่เชื่อเลยว่าแถบเนี้ยน้อยมากนะที่จะทำเป็นแปลงอินทรีย์
ครับ อืม
นะครับซึ่งมีผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนกล้าลองกล้าเริ่มเป็นคนแรกเลย
ใช่ครับเยอะด้วย
เนี่ยสิครับ
<laughs> เกือบ40ไร่
ใช่ครับ
นะครับผมนะฮะก็คือได้ทดลองทำนะที่นี่เป็นแปลงสาธิตด้วยนะครับเพื่อเป็นต้นแบบให้กับคนในพื้นที่ในจังหวัดชัยนาท
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นต้นแบบสำหรับใครที่เกษตรกรท่านไหนที่สนใจ
ครับ
ใช่ครับ
นะมาเรียนรู้ก็ได้นะครับอ้าวอย่างตัวนี้คืออย่างการฉีดป้องกันแมลงนะฮะคือตัวนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ตัวขวดสีฟ้าเนี่ยนะครับเราก็คิดนะครับเพราะว่าวังขนายเนี่ยเราก็
อือฮึ
เน้นเรื่องการเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วนะครับทีนี้เกษตรอินทรีย์มันก็มีข้อจำกัดเรื่องการป้องกันแมลง
ครับผม ครับผม
ใช้สารเคมีไม่ได้
อืมอืม
ทีนี้จะทำยังไงล่ะ
ครับ
ก็ต้องหาพวกพืชสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการที่ไล่หรือปราบหรือว่า ป้องกันแมลงมา
ครับผม
ก็จะหมักพืชสมุนไพรที่มีรสฉุน
อือฮึ
กลิ่นแรงนะแต่ของเราเนี่ยวิจัยว่าสารพวกสะเดาหางไหลนอนใต้ยาหัวกลอยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มีพวกสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารธรรมชาติซึ่งไล่แมลงอยู่แล้ว
อืม
อืม
เอามาหมัก โดยใช้จุลินทรีย์
อือฮึ
ดึงเอาสารพวกนี้ออกมานะครับ
อือฮึ
พออยู่ในนี้แล้วเนี่ยเราก็เอามาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นให้ใบข้าวเนี่ยมาถูกสารพวกนี้เคลือบจับเอาไว้
อืม อือฮึ
นะครับอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ย บางทีเกษตรกรบางท่านเนี่ยโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยอาจต้องผสมสารจับใบหน่อยอย่างเช่นพวกสบู่อย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ
น้ำยาล้างจานเนี่ยนะครับหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้
อือฮึ อือฮึ
ให้มันติดใบได้คงทนนะครับ
อือฮึ
พวกสารสมุนไพรเนี่ยก็จะได้อยู่ได้นาน แต่เกิดเป็นหน้าปกติหน้า
อืม
ปลูกที่เป็นช่วงแรกกว่านี้ที่มันไม่ฝนชุกขนาดนี้ฉีดปกติได้
ครับ ครับ
อืม
อืม
นะครับแต่ช่วงนี้เราต้องเสริมเทคนิคนิดนึง
ครับผมอันนี้ก็เป็นอินทรีย์
นะครับ ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นจากพืชสมุนไพรอย่างเดียวนะครับล้วนๆเลยนะครับ
อืม ครับการเกษตรกรคือไม่ให้เกษตรกรเหนื่อยไปหาอะไรมาหมักทำคือเรารวบรวมไว้เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้น ถูกต้องครับ
อืม
นะครับไม่ต้องมาเสียเวลาเลย
ใช่ครับ
เราก็ไม่จำเป็นต้องปิดปากจมูกฉีดได้เลยสบายเลย
โอ้ อันนี้อินทรีย์ 100% ไม่มีสารเคมีสักอย่างเดียว
อืม ไม่มีซักอย่างเดียว
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับสารสกัดชีวภาพวังขนายนะครับสูตรป้องกันแมลงนะครับเป็นอินทรีย์ 100%
ครับ
นะครับเราสามารถนำไปฉีดพ่นได้ไม่ต้องกังวลเลยทีเดียวครับลดขั้นตอนในการที่คุณนั้นจะนำส่วนผสมต่างๆมาหมักให้มันเสียเวลา
ใช่ครับ
อัตราส่วนก็ตามที่นี้ฮะมีไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในครั้งต่อไปครับคุณผู้ชมครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกผมเกริ่นไปแล้วนะครับกับการให้อาหารทางใบแต่ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับการให้อาหารทางใบนั้นมีประโยชน์อย่างไรพืชจะได้รับอะไรบ้างติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888